สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลตัวใหม่กันอีกแล้วนะครับ จากค่ายนี้เลย Banpresto นะฮะ จะเป็นรุ่น Anotherworlder นะครับ ซึ่ง pre ออกมาราคาค่อนข้างถูกนะนะตอนที่ pre นะฮะ จ่ายแค่มัดจำแค่ สามร้อย หกร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของจริงมาก็เพิ่มอีกนิดหน่อยเอง แต่ว่าถ้าณปัจจุบันน่าจะแพงนะ ถ้าเกิดว่าของมันขาดตลาดนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ เกิดใหม่อีกทีหรือทั้งทีไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าเรียกชื่อผิดชื่อถูกอยู่เรื่อยนะ แต่ว่าวันนี้ที่เห็นตรงหน้านะครับ ก็คือจอมมารหนึ่งในจอมมารในเรื่องนะฮะ ที่มีชื่อว่า Milim Nava นั่นเองนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Banpresto นะฮะ นู่นนี่นั่น เหมือนกล่องที่แล้วนะครับ ที่เคยรีวิวไปสัญลักษณ์เกิดใหม่กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะฮะ แล้วก็บันไดปราดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะ ทั้งตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วนี่มันก็จะเป็นการ์ตูนค่อนข้างดังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าครับว่า Milim Nava รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง Let's go ไปกันเลยนะฮะ ก็ที่ดามเคยๆนะครับ กล่องมันดูค่อนข้างใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่าตัวจริงๆมันเล็กกว่ากล่องมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์เสริม part เสริมนะฮะ part ที่เป็นพวกเอฟเฟกต์เนี่ยมันมันค่อนข้างเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ มีปีกเช่นเดียวกับริมูรุคราวที่แล้วนะครับ ส่วนลำตัวหัวนะครับ แล้วก็ฐานกับเอฟเฟกต์แต่รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของมิลิมนาวานี่จะเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูน่าจะต่อไม่ยากเท่ากับริมุรุนะฮะ ที่มีสลามอยู่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เอาส่วนของฐานออกก่อนก็แล้วกันนะฮะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วมันมีไม่กี่ชิ้นส่วน เห็นง่ายๆนะครับ ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นตัวที่เกี่ยวกับลำตัวตามนี้เลยเนี่ย แต่ว่ามันจะมีเหมือนสายฟ้าติดอยู่นะฮะ ระมัดระวังนะครับ มันใส่มาแบบ งอกแงกงอกแงกอยู่พอสมควรนะฮะ เผลอปึ๊ดไปหักจบนะฮะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แค่ว่าหักก็จบนะฮะ ถึงแม้ติดกาวซ่อมได้ราคา ถ้าจะไปขายต่อมันก็อาจจะตกนะ เอฟเฟกต์อย่างที่สองนะครับ ที่เห็นตามนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานไม่แน่ใจว่าจะเขียนอะไรอีกหรือไม่นะฮะ ก็เขียนคำว่า Made in China Bandai Spirit เช่นเดิมนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของหัวน้องมิลิมนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูกัน ร่างนี้แกมัดแกะสองข้างนะคะ เป็น twin tail แล้วก็มีเขานะฮะ เขานี่ระวังให้ดี หักนะครับ ทรงผมก็เหมือนกันนะ จับเบาๆ ค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นพังแน่นอน เพราะผมมือไม่ค่อยเบาด้วยนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเบากว่าผมนะครับ ต่อมาเราก็มาดูส่วนลำตัวกันดีกว่า ลำตัวเนี่ย ค่อนข้างจะลงสีเป็นแบบเงาๆนิดนึงนะฮะ ดูนี่ มีพลาสติกใส่มาให้ด้วย เกงในสีอะไร โอ้ สีดำด้วยนะฮะ นานๆที่จะมีกางเกงในสีดำนะครับ นี่ มีกระโปรงความพลิ้วไหว มีชุดเกราะ เต็มยศ เต็มสู้ เต็มรูปแบบนะครับ รองทงรองเท้า ออกแบบดีมากนะ รายละเอียดเก็บได้เยอะดีนะครับ อันนี้ก็ไว้ใส่รูข้างหลัง แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ดูอลังการนิดนึงนะฮะ ก็คือส่วนปีก ปีกคล้ายๆของริมูรุนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเล็กกว่านิดนึง ต่อน่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้ง คิดว่านะฮะ แต่ว่าจะอยู่หรือไม่ก็ต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่งอ๋อ ได้ยินเสียงกองแกงไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ ค่อนข้างบอบบางอยู่พอสมควรนะครับ จะทำอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันบอบบางกันหมดเลยนะ แต่ละชิ้น ก่อนอื่น อันดับแรกนะฮะ ใส่ง่ายๆก่อน หัว เสียบลงไป ติดผม โอเค หน้ามันก็จะเอียงๆประมาณนี้นิดหนึ่งนะฮะ ต่อไป ปีก ปีกน่าจะใส่ก่อนมั้ง มันน่าจะใส่ปีกก่อนดูถ้าจะง่ายกว่านะฮะนี่ อันนี้ก็ เอ้ย ง่ายกว่าลิลูมุนะ มันเห็นชัดเจนอะ ใส่ไปปุ๊บก็ โอเค รู้เลยว่ารูปีก ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ก็แบบไม่ต้องเดาอะไรมาก เป็นรูที่ไว้ให้ใส่โดยเฉพาะนะครับ ไปก็ฐาน ฐาน นะ กดเข้าไปปุ๊บ หนึ่ง หนึ่งขั้นนะครับ ต่อมา ไอ้ส่วนนี้คืออะไร ขอดูรูปภาพประกอบ น่าจะเป็นส่วน ส่วนตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย มันจะมี อ๋อ นี่ไง มีรูนะฮะ อันนี้ก็มีรูเอาไว้ใส่เอฟเฟกต์ ใส่ฟ้าฟาดสีชมพูนะฮะ ง้างดีๆนะ <laughs> อย่า อย่าง้างแบบผมนะฮะ อาจจะเจ็บได้ เจ็บไม่ใช่เจ็บตัวนะฮะ เจ็บใจ แม่งเอ้ย กูไม่น่าเลยหักอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ใส่งงๆนะฮะ ไงวะ อย่างนี้เปล่า โอเค น่าจะอย่างนี้นะ เพราะมันลงรูพอดี ใส่ได้ไหม ขอนอกเฟรมแป๊บฮะ <laughs> ต้องใช้ความถนัดในการต่อสักเล็กน้อยนะฮะ เล็กน้อยถึงปานกลาง อ๋อ มันต้องเอียงๆนะฮะ มันเอียงๆ มันก็เลย ยังไงวะเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ตรงส่วนนี้ จะให้มันลงรูสุดมันก็ดูลงรูไม่สุดอะ ใช่อย่างนี้หรือเปล่า เอ๊ะ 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 มันก็น่าจะใช่แล้วฮะ อ๋อ กดก็จะได้นะครับ ในที่สุด ก็ลงเสียทีนะฮะ แล้วก็ต่อ ไอ้ตรงสายฟ้าต่อยากนะฮะ หารูไม่ค่อยเจอ มองไม่ค่อยชัด ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะฮะ ใช้สมาธิในการจดจ่อในการต่อนะฮะ โอ้โห ได้เอาเหงื่อแตกนะฮะ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะ มิลิมนาวานะฮะ จอมมารในออกตราแกรมของ เกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ เราลองมาดูกันดีกว่า นี่นะฮะ ก็ต่อเข้าไปแล้วมันก็โอเคอยู่นะ น้องมิลิมเรา เหมือนจะจับอะไรบางอย่างอยู่ชุ ชุ ชุนะฮะ ยื่นมือมา แต่เห็นไหมฮะ เวลาขยับมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นิดหนึ่งนะฮะ อย่าทำแรงรุนแรงเกินไป เดี๋ยวพังนะฮะ นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว มิลิมนาวา จากเรื่องเกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน พร้อมกับไปดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ